ปัจจุบันมันมาคาคิดถึงนี่
แม่น แม่นค่ะ
บ่ให้คิดถึงหม้องนี้ให้คิด
อยู่นี่บ่ถึงนาที
นั่นแล้วก็จังซั่นแล้ว พอปัจจุบันแล้วมันคิดถึงนี่ความคิดเฮาบ่อยู่ในลมเข้าลมออก นั่นแหละเห็นบ่ล่ะมันออกมาหน่อยๆนึงเด้นิดเดียวนึงเด้ ฝึก ไปอยู่บ้านบัดนี้ จะให้อย่าไปคิดถึงหม้องอื่นเด้บัดนี้ให้คิดถึงแต่ ลมเข้าลมออกมันก็เป็นคือเก่ามันบ่ได้อยู่นำสถานที่อื่นเด้มันอยู่นำเฮาไปคิดถึง ออกจากความ คิด ออกจากตัวนั้นมาเข้าลมหายใจ มันเป็นเองดอกง่ายๆนึง พอเข้าใจแล้วบ่บาดนี้
ค่ะ
เฮาอยู่ในลมเฮานี่เด้บ่ได้เกี่ยวกับสถานที่นั่นนั่นนี่นี่หม้องนี้เป็นหม้องฝึกให้ซื่อๆเด้ พวกเฮาต้องไปต่อกันเราเอง นั่นแหละ มันสิว่าโอ้เป็นนำกูบ่อยู่หั่นบ่
อื
<laughs> บ่เกี่ยวกันเลย
ม
<laughs> อันนี้เป็นแล้วบ่หึ
อ่า บ่
บ่ทันเป็นเนาะ บ่ทันเป็นก็บ่ยากดอก เหลือบตาลงไป เบิ่งปลายดังเฮานี่มันสิต้องมองอยู่ดอก หายใจเข้าพุท ออกโธพุทเข้าโธออกเทศเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดความรู้สึกดอก บ่ให้หลับตาเด้ให้มืนตาเด้ เหลือบตาดูปลายจมูก หายใจเข้าพุทออกโธพุทโธพุทโธ นาทีสองนาทีมันก็เป็นดอก มันบ่ได้โดน มีความรู้สึกนึบๆระหว่างสันจมูกหรือยัง มันสิต่อไปดอกมันสิต่อขึ้นมาหาทางคิ้วนี่ดอก อันตัวนิ่มๆนวลๆนึบๆนั่น เห็นบ่ แต่มันเป็นแล้วแย้มปากสูดลมหายใจเข้าลึกเลยบัดนี้ วืดขึ้น แย้มปาก เขาจะเอาลมเข้าปากพี่ๆน้อยๆนี่ ลมมันสิขึ้นไปข้างบนได้บัดนี้ ตัวเนิบๆจากสันจมูกต่อคิ้วนี่คือขึ้นไปกลางหน้าผากเอง วืดไปบัดนี้ขนหัวลุกพร้อมมันสิเป็นบือๆบ้าๆไปพร้อม นั่นแหละให้จับเอาอาการนั่นแหละ เป็น เครื่องยืนยันตัวเองว่านี่คืออาการปิติปิตินี่คือ เครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานเจริญสติปัฏฐานสี่ก็เอาตัวนี้ บัดนั้นก็ไปฝึกต่อเนื่องเอาอยู่บ้านเฮาเอง อารมณ์ต่างๆความหงุดหงิดความคิดมากก็สิค่อยสั่นลงเองดอก ฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อย ความโมโหโทโสอย่างต่างๆเฮาฝึกไว้เดี๋ยวมันก็ ดีเอง เป็นละบ่นี่
มัน
มึนหม่องใดมึนนี่บ่
เป็น
ถึกแล้วนั่นแหละนั่นละมึนนั่นแหละ ภาษารู้สึก
มันคือซ่าๆจังได๋บุ
นั่นแหละตึงๆมันมึนตึงๆขึ้นพี่
เป็น
นั่นแหละเป็นแล้วเนี่ยง่ายๆนึงได้เหรอนี่ นี่เลยเอิ้นว่าปลูกเมล็ดพันธุ์พืชนี่แล้วพวกเจ้าไปรดน้ำพรวนดินเอาเอง เวลา คิดยังบ่ออกบอกยังบ่ถือก็เหลือบตาลงไปจมูกหายใจเข้า ฟืดฟัดฟืดฟัดอยู่แค่นี้มันก็เป็นขึ้นมาปึ๊บล่ะอยู่กับตัวเองนิ่งๆโลดนั่นแหละ เฮ็ดดูๆเอา บ่ต้องมีลักษณะท่าทางนั่งเก้าอี้อยู่สบายขาขึ้นห่างอยู่
ขับรถขับลา
ขับรถขับลานี่เหลือบตามาสิมันก็เป็นดอก สติดี กว่าเก่าอีก เพราะมันสิจ้องไปในทางเห็นบ่มันสิประกอบการงานเฉพาะหน้าของมันเอง สติดีเร็วกว่าอีก แถมซ้ำมีผลเพราะอะไรยังดีอีก เฮ็ดไป อาชีพการเงินการงานเฮาก็สิดีขึ้น หรือหยังหลายๆอย่างใน อุบัติเหตุหรือหยังก็แล้วแต่นี่เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ นี่แหละ ว่าให้
มีส่วน มีส่วน
มันมีช่วงใดใจมันสงบมันบ่วอกแวกมันก็เกิดกลายเป็นคนนิ่ง
ก็
นี่
ผม ขับรถนี่ก็แบบ
เวลาสิมีนั่นมีนี่ปุ๊บเนี่ยเจ้าสิมีเหตุการณ์โอ๊ยปวดเหี่ยวเว้ยแวะนี่ก่อนนะเฮา จักว่าล่ะ นั่นแหละ มันบ่ปวดดอกแต่ว่ามันนั่งแต่มันสิมีหยังเป็นอันตรายนี่ เป็นคืออยากจอดเบิ่งอีหยังนี่ก็ได้มันเป็น นั่นแหละนี่แหละเอิ้นว่า ผลพอได้หรือว่าสมาธิรักษาโรคก็แม่นได้นี่แล้วก็เทวดาอีกครั้ง ดูแลเอง เขาได้ส่วนบุญจากเฮาหรือเจ้ากรรมนายเวรได้บุญแล้วเขาก็อโหสิกรรมถอยออกถอยออกถอยออกหลายๆอย่างก็สิดีขึ้นเองดอก แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อสิ่งนั้นเฮาเฮ็ดเพื่อความสงบเฮาเอง ได้มาเอง แต่เฮ็ดเพื่อสิ่งนั้นมันบ่เป็น มันบ่ขึ้นซ้ำ มันมีความอยากตัด เฮ็ดเล่นๆเด้อ <laughs> เฮ็ดเล่นๆ
สมาธิเรา
ง่ายๆนี่แหละเอิ้นว่าสมาธิให้มันต่อเนื่องสมาธิเคลื่อนไหว
จังขึ้นมา
ย่างอยู่มันก็เป็นเด้ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวพวกเจ้าสิ เวลาเผลอ คำว่าเผลอนี่คือบ่คิดนิดนึงขึ้นปั๊บทันที มันหยุดความคิดของมันเอง อันนี้ก็บ่ได้อยู่กับสถานที่บ่ได้อยู่กับต่อหน้าหลวงพ่อ อยู่ที่ลมเจ้าของเองเด้อ แต่ของกลุ่มลมอยู่ความคิดถึงมาหาหลวงพ่อมันสิเป็นติ แม่นบ่ล่ะ กูคือบ่เป็นว่าพุ่นไปคิดฮอดหลวงพ่อล่ะ
ความคิดเฮาเนาะคิดว่าคืออยู่นี่คือยังบ่นี่คือไปอยู่พุ่นคือได้
<laughs> ดึง นั่นแหละความคิดนั่นแหละ มันมาคิดถึงสถานที่พี่เด้คิดถึงก็คือหลวงพ่อก็เป็นอยู่นอนนี่คือบ่เป็นซั่นนะ มันต้องหยุดคิดมันจังเป็นนี่ว่าล่ะ นี่วืดวืดคราวนี้มันเป็นตัวนี่มันบ่มีความคิดถึงไผแล้วมันก็ปั๊บเนี่ยจับโลดว่านี่ มีแต่ความรู้สึกตัวนั้น เฮ็ดไปเรื่อยๆยืนเดินนอนนั่ง ยามนอนก็เฮ็ดไปจนหลับ นี่ช่วงเฮาสิได้มากๆตอนนอนเด้อ แต่ตอนเฮาทำการทำงานยังมีแนวนั้นมีแนวนี้กระทบกระทั่งพอได้นั่นนี่แม่นบ่ล่ะ แต่ตอนนอนสิยาวนั่นแหละโอกาสมันสิดึงเข้ามาหากันเอง มันสิดึงเข้ามาเรื่อยๆดอก การเงินการงานจังซี่ รู้สึกว่ามันสิคล่องเองดอก ง่ายๆยิ่งคิดยิ่งหายิ่งอยากได้ยิ่งบ่เป็นยิ่งบ่ไปเนาะเพราะว่าหยัง ความอยากของเจ้าของเฮ็ดให้อารมณ์ร้อนเอง บางทีไปติดต่อกับเขาแล้วบ่ได้ดังที่เจ้าของคิดไว้สูนใส่กันเลยพังซ้ำ
แม่น
แต่อันนี้เฮาอยู่ของเฮาเองมันสิมีดอกสติบอกเอง ไปสร้างมันดอกเว้ยได้ซ้ำ ก็มีเด้
แม่นบ่ท่านครับรถมาลูกค้า ต้องนั่งนอนนิ่ง แต่ในใจนี่
ประเภทขายของหยังก็สร้างบ่มาก็สร้างบ่มาก็สร้างแต่กูก็อยู่นี่เข้าใจบ่ล่ะ มันหังมาหลายกว่าเก่าอีก <laughs> ก็พวกเขาได้บุญเจ้ากรรมนายเวรก็ลาออกเทวดาที่เคยได้ จากเฮาเขาก็สะกิดกันมาเองดอก นั่นแหละพวกเขาขายของเขา ก็นำไปใส่ 3-4 เดือนเขาก็บอกว่าเป็นคืออาจารย์ว่าจริงๆสูไปเฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้สิได้เดี๋ยวนี้มันก็บ่แม่นแล้วเนาะสูก็สั่งสมในจักหน่อยตัวเนาะ
ครับ
เลยบอกไว้ 3-4 เดือนพูน มานั่งเฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้เอาคือบ่ได้ซั่นน่ะต้องสิไล่มึงหนีเหรอจังว่า
เฮา บ่เฮ็ดก่อนที่จะที่ได้บ่เฮ็ดนั่งลงปุ๊บว่าสิเอาเลยบ่มันก็บ่ได้คือว่า
มันบ่ได้ มานั่งตั้งใจเอาจังซี่มันบ่ได้ต้องมาเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดเล่นๆนี่ มันเพ่งมันเครียดมันอยากได้จักว่า ความอยากมันตัดคือหยังนี่เด้เนาะความอยากความคิดเฮาเด้มันตัดเฮาเองอะนะ
อยู่บ้านน่ะบางเทื่อน่ะนอนอยู่เปลซื่อๆแค่ กำหนดเบิ่งลมซื่อๆนี่ก็เป็น
ก็เป็น
เป็นแบบอย่างแรงเลยอะค่ะ คือ แต่ถ้ามื้อใดสมมุติว่าตั้งใจจั่งซี้ บ่เป็นเลยค่ะ
นั่นแหละมันตั้งใจแล้วก็เอิ้นมันคิดเด้นะ
ตั้งใจเกินไป อ๋อค่ะ
มันคิดอยากได้โพดเอิ้นคำว่าตั้งใจตั้งใจนั่นน่ะก็ยังว่าเฮ็ดเล่นๆเด้อ
ค่ะ
แล้วเหลือบตาลงมาเบิ่งหายใจเข้าหายใจออกมันเป็นนึบขึ้นมาโลดดอก นั่นแหละ บัดนี้อยากเป็นแห้งหลายคิดถึงได้บัดนี้ แบบคือง่ายแต่ซั่นจังซี่เลยคิดไปไกลๆไปเลยเลยบ่เข้ามานี่
ค่ะ
ยังบ่ได้บ่เทื่อยังบ่ได้บ่เทื่อว่าแล้ว ยังคิดไปก่อน
บัดมานั่งอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อนั่นน่ะ มันถึงหม้องเจ้าของยึดไว้ซื่อๆมันเลยเป็นง่าย บัดนี้ให้ยึดลมเจ้าของเองเด้อบาดนี้บ่ให้มายึดหลวงพ่อเลย
ค่ะ
ยึดลมเจ้าของเอง ย่างไปย่างไป ย่างไป สมมุติว่าเฮาย่างซ่าๆเล่นๆไปนี่นะบางเทื่อมันก็ขึ้นมาเอาเองเป็นเอาเองซั่นตั่ว
แม่
นั่นล่ะมันบ่คิดจักว่า
ค่ะ
เฮาสิเฮ้อ เซาซ้ำจักว่าล่ะ บัดนี้เฮ้อได้สงสัยเอากูคือบ่ได้จับลมก็เป็นเซาซ้ำได้บัดนี้ <laughs> นั่นแหละมีแต่เฮ้อมีแต่สงสัยก็อยู่กับมันเลยตัวบ่ต้องสงสัย ทำความรู้สึกอยู่กับมันย่างไปแต่มันหายยัง สูดลมหายเข้าเอาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยชินไปชินไป เป็นแล้วเป็นทุกคนแล้วง่ายแล้วบัดนี้แล้วก็ฟังหลวงพ่อเรื่อยๆฟังไปฟังไป มันก็สิค่อยเข้าใจเองดอกบัดนี้อ๋ออันนี้คืออันนี้อันนี้คือนี่เพิ่นว่าพ่ออันนี้เฮ็ดจังซี่พ่ออันนี้เฮ็ดจังซี่ เพิ่นว่าให้เฮ็ดหยังสักอย่าง เกิดหยังขึ้นมีแต่ให้ลมเข้าเข้าลมหายใจอย่างเดียวเนาะ <laughs>
ตั้งสติ
ก็นี่แหละตัวตั้งมันล่ะนี่แหละฐานแห่งความรู้ฐานแห่งที่ตั้ง วิหารธรรมนี่ที่อยู่ของความรู้สึกนึกคิดของเฮาเองอยู่นี่อย่าไปคิดกับมันอันอื่นๆที่เฮาเห็น มันสิจัดการกันเองดอก เฮาไปคิดจัดการโอ้ยบ่ได้มีแต่พัง <laughs> มีแต่เพิงใส่กัน ง่ายๆ ไปมีหยังอีกวะนี่
บ่มีอะ
บ่มีแล้วเมื่อ
เอา
<laughs>
โดนฝา เพิ่นจะใส่ของเขาหน่อย
<coughs> บ่มีแล้วให้เมื่อเท่านั้นเด้
โอ้ ดีเลยเนาะจ้ะพระอาจารย์
ดีมากดีแล้ว
พระอาจารย์หนูแบบโอ้ยตั้งใจอยู่กรุงเทพว่าลางานขอลางานก่อนล่วงหน้า2 มื้อพอได้มาไหว้พระอาจารย์ถ้ามาช่วงปีใหม่นี่พระอาจารย์ต้องหลาย
มันก็สมใจเราตัวใดล่ะเฮ็ดเป็นดอกนี่
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่นล่ะฟังไปนำอันนี้ก็ขึ้นไปนำเด้อเด้อเบิ่งเด้อบัดเวลาฟังหลวงพ่อหัวไปนำตัวนี้ก็ขึ้นไปนำ
ค่อยๆ
<laughs> ตั้งใจแล้วมันก็สมใจแล้วนั่น สมใจแล้ว นี่อยู่ที่เจ้าของรักษาเอาเด้อบาดนี้เด้อ
ตั้ง
ที่เฮารดน้ำพรดดินนี่หลวงพ่อดูจังว่าปลูกเมล็ด ต้นโพให้แล้วจักว่า <laughs> รดน้ำก็คือลมเข้าลมออก พรวนดินก็เฮ็ดดูๆเท่านั้นแหละ
ค่ะ
<laughs>
โอ้ย นั่งโดนบ่ได้
ท่าใดก็ได้เด้อบ่ต้องมีท่าเด้อยืนเดินนั่งนอนเฮาสินอนอยู่จั่งใดแบบใดก็ได้ได้ทั้งนั้นเด้ออย่าไปตั้งกำหนดกฎเกณฑ์อิหยังกับมัน พี่หม้องสิอยู่ดูลมพี่นั่นก็คือกันแต่มันหานึกถึงหลวงพ่อหลายมันบ่ขึ้น
ค่ะ
เฮ็ดเล่นๆจังซี่แวบเดียวมันก็ขึ้นหั่นตั่ว พอนาที มันก็ขึ้นมาแล้วครับ เอาไปละ
ค่ะอาจารย์
มาไป
สมใจแล้ว <laughs> คุ้มค่าแล้วล่ะนะ
นะ
<laughs>
กราบภาวนาพระอาจารย์ว่าขอให้ได้มากราบพระอาจารย์จักเทื่อ
อ๋อ มาจากกรุงเทพฯ
สิกลับกรุงเทพฯ
ค่ะ
ลาหลวงพ่อ
เอารถมาเองอยู่บ่
บ่ค่ะ
หรือเขาไปส่งบ่
เบิ่งในคลิปเบิ่งในนี่
มีรถตู้มารับค่ะ
เขามารับนี่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่บ่มีก็สิให้เขาไปส่งคิวรถให้บ่
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ นั่งรถตู้ก็มาค่ะ กรุงเทพฯค่ะ
เออ เออ ไป